มาแล้วมาช้าแต่มานะด้วย ทุกคนไม่ค่อยสบายค่ะ เป็นหวัดค่ะ ก็เลยมาช้าหน่อย ไปไปโอดิโอคอนเมื่อคืน น่ารักมาก น้องแต่งตัวน่ารักมาก เท่ดี ชอบนะ น้องแต่งตัวลุคนี้ชอบนะ ที่ใส่เสื้อยืด แต่มีพุงหมาน้อยหน่อย <laughs> ลูกสาวมีพุงหมาน้อยค่ะ นางน่ารักมากเมื่อคืนนี้คือแบบชอบบรรยากาศหน้างานมาก ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยค่ะ ความน่ารักของเธอ ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก เลยเก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ทุกคนดูค่ะ ดูความน่ารักของน้องเรา เหมือนเดิมแหละ ความดื้อความอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเดิมค่ะ ไปไปโอดิโอของเรา แต่น่ารัก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้โห ไม่เจอกันนานนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า ใช่ วันนี้ทุกคนหน้าตาดีขึ้นมากครับ รู้สึกทุกคนอิ่มเอมแล้วก็ทุกคนแบบว่า สวยขึ้นมากเป็นกองเลยครับ ดีใจดีใจดีใจที่ได้เจอกับทุกคนในวันนี้ครับ ฮะ อ้วนขึ้นเหรอ อ๋อ ยังไม่ได้ลงตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืน อ๋อ จากนู่นมานี่ จากนี่มานู่น จากนู่นไปนู่นมานี่ไปนี่ โอเค ยอนอนอย่อมาจาก อะไรนะ
ตอบไม่เหมือนกันสักคน
ยอนอนอย่อมาจาก ท่านประธานครับท่านประธานท่านประธาน ก็แต่มันร้อนมันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะต้อง แต่ตอนนั้นนะ
หุ่นยนต์สักตัวเอาไว้เชื่อจำตัวใช่ดีแต่ได้หุ่น
แต่ตอนนั้นนะ
เมื่อหุ่นยนต์ของฉันมันก็ชอบหาแอบมองไปดู
ใส่ของกิน รอรับได้เลย
ให้ของกิน
สัญญา ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวไม่เรียกเนี่ย
มันมีแต่ท่าเดียวหรือ